มาถึงเพลงต่อไปนะคะ มีใคร ลองได้แล้วบ้างคะเพลงใหม่อิง สุดยอดมีอยู่3คนทั้งร้าน เหงาเลย โอเคมีขึ้นมาเป็น10แล้ว โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะจริงๆเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปเมื่อวานเฮ้ยเมื่อวานใช่ค่ะวันที่20นะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะก็รู้สึกว่ามี feedback เยอะมากขอบคุณมากๆที่เข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ดูก็เข้าไปดูได้วันนี้นะคะช่วยปั่นยอดวิวนิดนึงนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะเพลงนี้ ขอพูดอะไรถึงเพลงนี้สักหน่อยละกันเพราะว่าที่นี่จะเป็นที่แรกที่อิงจะเล่นในวันนี้นะคะ คือ เพลงใหม่นะคะก็หลายๆคนอาจจะบอกว่าแบบเอาอีกแล้วไม่ move on อีกแล้วหรือเปล่านะคะเพลงนะคะแต่จริงๆว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงหนึ่งที่เหมือนเรารู้แล้วว่า เราอะอยู่ในสถานะไหนนะคะ แล้วเราต้อง move on ยังไงนะคะเพราะว่าเขามีคนใหม่ที่เขาดูแลอยู่แล้ว เอ้ยพูดงงป่ะเอาใหม่ ไม่ค่อยจึ้งเลย เขามีคนใหม่ที่ดูแลแฟนเก่าของเราได้ดีกว่าที่เราดูแลแล้วนะคะ เวลาที่เราเลิกกับเขาไปเนี่ยบางทีเราจะชอบเผลอเป็นห่วงเขาโดยที่ เราเองก็ คิดไม่ทันนะคะว่า มันไม่ใช่หน้าที่ของเราอีกแล้วนะคะ สิ่งที่อยากบอกกับคนที่ฟังเพลงนี้นะคะก็คือ เมื่อรู้ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วนะคะ เราก็ควรจะรีบ move on ต่อไปค่ะ เขามีคนใหม่ที่ดูแลเขาได้นะคะ เราก็มีคนใหม่ที่ดูแลเราได้เหมือนกันนะคะ ไป เพลงนี้ชื่อเพลงว่าคนใหม่เขาดูแลอยู่ รู้ว่าฉันไม่ควรคิดถึงเธอ รู้ว่าฉันไม่ควรทักหาเธอ สถานะของเรา ยังไม่ควรจะได้เจอกัน เรื่องที่ควรจะลืมก็ไม่ลืมเรื่องที่ควรจะจำก็ไม่จำทั้งที่เรา ตกลงกันว่าเลิกกันแล้วแต่บางครั้งฉันนั้นก็ยังเผลอยังคิดถึงยังคงเป็นห่วงเธอเมื่อเธอคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ฉันแล้วลืมไปเลย ว่าวันนี้เธอมีเขาดูแลเธอแทนฉันไปแล้วห่วงแค่ไหนก็ต้องหมดห่วงสักที แม้ว่าใจนั้นยังรักยังคิดถึงเธอสุดหัวใจ ก็ต้องยอมรับวันนี้ฉันไม่ใช่คนนั้นของเธออีกแล้ว บังเอิญว่าวันนี้ฉันได้ยิน วงที่เธอชอบเปิดให้ฉันฟัง เธอรู้หรือยัง Ink Waruntorn เขามีเพลงใหม่แล้วนะจ๊ะ ยังมีเรื่องอะไรอีกมากมาย ทุกเรื่องดีร้ายที่ฉันได้พบเจอ แต่ที่ไม่มีเธอ และบางครั้งฉันนั้นก็ยังเพ้อยังคิดถึงยังคงเป็นห่วงเธอไม่ต้องคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ฉันแล้วลืมไปเลยว่าวันนี้เธอมีเขาดูแลเธอแทนฉันไปแล้วห่วงแค่ไหนก็ต้องหมดห่วงสักที แม้ว่าใจนั้นยังรักยังคิดถึงเธอสุดหัวใจ ก็ต้องยอมรับวันนี้ฉันไม่ใช่คนนั้นของเธออีกแล้ว ไปเลยว่าวันนี้เธอมีเขา ดูแลเธอแทนฉันไปแล้วห่วงแค่ไหนก็ต้องหมดห่วงสักที แม้ว่าใจนั้นยังรักยังคิดถึงเธอสุดหัวใจ ก็ต้องยอมรับวันนี้ฉันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอลืมฉันไปแล้วเราเป็นคนไม่รู้จักกันอีกแล้ว แม้ยังรักเธอแค่ไหน ก็ต้องยอมรับวันนี้ฉันไม่ใช่คนนั้นของเธออีกแล้ว ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนที่ถ่ายไป ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ